ครับ สวัสดีครับ ชาว The Guitar Mag ครับผม
โชว์ของหน่อยครับ
ก็นี่กำลังเตรียมเซตอุปกรณ์เพื่อจะใช้สำหรับทัวร์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยครับ ก็ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ <laughs> แต่สุดท้ายก็จริงๆใช้หลักๆก็จะมีเป็นแค่พวกเป็น delay ตัว boost แล้วก็ modulation ทั่วไปนะครับ ผมจะไม่ใช้เยอะมากเพราะว่า งงครับ <laughs> อย่างของปิดเนี่ยโหอย่างกับตู้เย็นแล้วดูได้ หลักๆก็จะมีที่ใช้อยู่ก็มีนี่ครับผม
ทีละตัวเลยครับรีวิวสักหน่อย ไอ้สีนี้แบบสีนี้เป็นแบบนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับตัวนี้เอามาลองแต่ใช้อัดในอัลบั้มนี้ครับอัลบั้มของจาเลเขาใครน่าจะเคยได้ยินเสียงกันนะครับ ผมก็อธิบายไม่ถูก <laughs> แต่เล่นแล้วมันติดเหนียวเหนียวติดมือดีครับชอบมันจะเป็นออกเป็นเสียงพวก overdrive gain ไม่ค่อยเยอะครับ
มีตัวไหนที่ชอบที่วางๆนี่ไม่ได้ใช้เลยหรือไง
กำลังที่บอกกำลังเซตอยู่กำลังอย่างตัวนี้ก็จริงผมเลือกเอฟเฟกต์เอาความจริงเลยครับ สีครับสีสัน
ไม่ได้เพราะเสียงเลย
<laughs> เสียงก็มีบ้างครับ แต่ถ้าสมมติเทียบกันสองตัวตัวไหนสวยกันเอาตัวนั้นครับเลยเนี่ย
ตัวนี้
นี่ก็เป็นพวก delay เนี่ยมี delay ผมจะมี DL4 ตัวที่ชอบของ Line 6 นี่ครับตระกูล Line 6
ตัวนี้นี่สีมันเป็นอย่างนี้แหละครับ
อ๋อผมลอกออกเองครับ จ <laughs> ริงๆเป็นสีขาว
ทำเองเลยนะครับ
ก็ใช่ครับ <laughs> ชอบอะไรตอนนี้ชอบ แต่ก่อนจะชอบสีสันตอนนี้ชอบพวกเก่าๆแล้ว เริ่มแบบออกวินเทจนะครับตัวนี้ก็เป็นคอมเพรสเซอร์ ก็เหลือแค่นี้ครับ
แอมนะครับ
แอมอย่าง amp ตัวนี้ผมจะเซตเป็นสเตอริโอครับเป็นใช้2ตู้ อย่างตัวนี้ก็เป็น Peavey Joe Satriani ที่ใช้ในอัลบั้มที่แล้ว ก็เอาข้างหน้ามันออกกัน <laughs> คือเรามีอะไรถ้าเกิดมันเก่าแล้วแต่ว่ามันใช้ได้ถ้าเกิดไม่อยากให้เบื่อเลยนะครับ ก็มาโมเล่นอะไรเงี้ยครับมันก็จะเหมือนของใหม่ อย่างตัวนี้ก็เป็น ENGL นะครับก็ที่ซื้อตัวนี้เพราะมันมีเหตุผล มันอ่านว่ายอดครับ
จริงด้วย ยอด
ก็เลยแม่เสียงมันดีนะครับ มันเป็นรุ่น limited ครับ เป็นรุ่น special ฟังก์ชันมันเยอะมาก ผมยังใช้ได้ไม่ถึง 50% เลยครับกำลังศึกษาอยู่เหมือนกันก็เอาคู่มือไปแปลคู่มือมันหนามาก ส่วนนี้เป็นระบบของพวก wireless จะใช้แยกเป็นตัวตัวเลย เพื่อสัญญาณ เพราะคราวนี้เวทีมันค่อนข้างใหญ่มาก จะได้ตัดปัญหาเรื่องสัญญาณหลุดอะไรเงี้ยพวกนี้
เห็นเอาตัวนี้มาเล่นนี่ตอนนี้ยังชอบเทเลหรือว่าไงครับ
เริ่มชอบนะครับ ตอนแรก Tele ที่สมัยเด็กๆ สมัยรุ่นแบบเล่น Guitar ใหม่ๆ พวก Guitar Hero พวก Ibanez เลยครับ เป็นทรงที่ผมเกลียดมากสีนี้ด้วย <laughs> ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนไปแล้วครับ พอลองเล่นมันแบบ จากเล่นคอบางๆแล้วมันเล่นคอหนาๆแล้วมันความรู้สึกมันต่างกันมากแล้วแบบ มัน ตอนแรกก็ว่าเล่นยากนะแต่พอเล่นไปมันเล่นง่ายมันพูดไม่ถูกอะมัน อธิบายไม่ถูก <laughs> เป็นไงครับแต่ว่า เริ่มชอบมันแล้วครับเรื่องเสียงด้วยเนื้อเสียงที่ออกไม้อะไรพวกนี้ครับ แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องเวลาเล่น distortion อะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างจี่แต่ว่าตัวนี้มันจะมี gate noise gate ที่แบบค่อนข้างดีก็เลยช่วยตรงนี้ไปได้ครับผม
โอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ เยอะ